านผู้ชมครับต้นคลิปที่ได้ดูไปนะฮะผมขี้โม้นะครับ <laughs> ไม่มีใครเชื่อหรอกเนาะใช่คงไม่มีใครเชื่อหรอกนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาทำสูตรเดิมอีกแล้วครับผมสำหรับสูตรแปลงร่างเป็นผลปีศาจนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเรามีผลปีศาจมานำเสนออยู่3ผลครับเพิ่งไปปล้นน้องเจนกับน้องมิวมานะฮะมีผลอะไรบ้างมาดูกันครับผลแรกเลยผลคิซึเนะผลเสือผลมังกรครับ3ผลนี้นะฮะเราจะมาทำสูตรนะฮะหายตัวและเอาผลออกมาแกล้งทำเป็นว่าผล drop ครับเพื่อแกล้งผู้คนที่อยู่โลกหนึ่งครับผมไปอ่านคอมเมนต์จากคลิปเก่าๆนะฮะมักจะมีคนบอกว่าเก่งแต่อยู่โลกหนึ่งอะแน่จริงไปทำโลก2โลก3สิเอาก็มันหลอกได้แค่คนที่อยู่โลกหนึ่งครับเพราะว่าคนอยู่โลกหนึ่งเนี่ยส่วนมากเขาไม่มีฮาคินะฮะถ้าไปทำโลก2โลก3มันจะเรียกว่าทำคลิปแกล้งเลยครับมาสำหรับวันนี้ครับสูตรเดิมเลยเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นผลมังกรก่อนก็แล้วกันนะครับมาสูตรของเราคือใช้ผลไดโนเสาร์นะฮะแล้วก็แปลงร่างพร้อมกับถือผลควันครับ เอาละและตอนนี้นะฮะเราก็แปลงร่างเป็นผลมังกรแล้วครับมีคนบอกนะฮะถึงจะหายตัวสุดท้ายมันก็เห็นชื่ออยู่ดีไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมพูดแบบนี้แสดงว่าท่านผู้ชมยังไม่เคยใช้บั๊กนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราหายตัวนะฮะชื่อก็ไม่เห็นครับนอกจากจะเปิดฮาคินะฮะถึงจะเห็น หมัดผลปีศาจแล้วก็ดาบของเรานะฮะผมลองทำแล้วอ่ะขนาดใช้ฮาคิยังไม่เห็นชื่อเลยนะเพราะงั้นแล้วสูตรนี้นี่บอกเลยว่าเกรียนสุดๆแน่นอนครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะแกล้งทำเป็นว่าผลมังกร drop อยู่ตรงนี้นะฮะและดูซิว่าคนใน map นะฮะจะมีใครหลงกลผมหรือเปล่านะครับดูซิจะมีใครมาไหมเกาะลิงอ่ะผลดีๆ drop เยอะนะครับพี่มันต้องมีคนมาเห็นและ อ๋อเขาตีแชงคูดอยู่เดี๋ยวรอเขาก่อนก็แล้วกันนะครับตีแชงอยู่ตีแชงอยู่เดี๋ยวก็มาเห็นยังเห็นยังเพื่อนเห็นยังเห็นเร็วๆหน่อยสิ โอ้โห มันไม่คิดจะมองมุมอื่นบ้างเหรอวะไม่คิดจะมองมุมอื่นบ้างเหรอเฮ้ยตรงนี้อ่ะเพื่อนตรงนี้อ่ะครับเห็นไหมเนี่ยขอผลครับเนี่ยผล drop อยู่เนี่ยมาดิ โอ้แล้วมึงเดินแอคอะไรเนี่ยผลมังกรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วตรงเนี้ยเสียวนะฮะเสียวมีคนค่าหัวเยอะเข้ามานะฮะเสียวมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ยเหลียวแลกูหน่อยเฮ้ยอยู่ตรงนี้เด็กๆคือไอ้พวกเนี้ยต่อให้ผล drop จริงๆก็ไม่มีวาสนาจะได้ครับต่อให้ผลเกิดจริงมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้สนใจรอบข้างเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน โอ้ยมึงไม่เห็นจริงเหรอโอ้โห ตาถั่วตาถั่วกัน เอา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  เอา เอา เอางงงงงงสิครับงานนี้งงสิฮะ โอ้ไม่เนียนแล้วอ่ะ แต่มันไม่เห็นชื่อผมหรอกนะฮะอาจจะยังเนียนอยู่ <laughs> งงงง งงใหญ่เลย <laughs> เอาละและเมื่อผลมังกรนะฮะแปลงร่างกายเป็นผลคิสึเนะครับแปลงร่างปุ๊บ อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ผลคิสึเนะนะ คิสึเนะเลยนะอ้าว แล้วเมื่อคิสึเนะแปลงร่างผลเสือแล้วกัน คิสึเนะแปลงร่างเป็นเสือ <laughs> เอางงงงเลย งงเลย เฮ้ยมืดละไม่เนียนละผมว่าผมย้ายห้องดีกว่า ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่นี่แล้วนะแต่เขาน่าจะไม่รู้นะครับยังอยู่ที่เดิม <laughs> น่าจะไม่รู้ฮะ ยังอยู่ที่เดิม คิสึเนะ drop คิสึเนะ drop ขึ้นไปเก็บขึ้นไปเก็บ <laughs> เอาเก็บไม่ได้เอางงงงงงเลยเอาเฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยผลคิสึเนะมันเก็บไม่ได้วะเฮ้ยมันเก็บไม่ได้อ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเก็บไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยงงว่ะงงเลยมันต้องมีอะไรผิดพลาดบางอย่างคิสึเนะเก็บไม่ได้เอาไอ้นี่แดดมาจะแดดเก็บเอา จะแดดเก็บ <laughs> น่าจะยังไม่มีฮาคิกันสักคนนะครับโอ้ยหลอกง่ายเลยเอาแล้วเพื่อนกูเข้ามา เอา ดูความพยายามนะดูความพยายาม ท่านผู้ชมดูความพยายามของเขาครับเขาไม่ยอมแพ้นะฮะเขาจะเอาให้ได้นะฮะคือต้องแบบต้องเอาให้ได้อะนะฮะ เอาล่ะเพื่อนเร็วมาแล้วเพื่อนเร็วมาแล้ว <laughs> ดูเดี๋ยวเพื่อนเร็วจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะฮะ <laughs> งง ยังงง เอางงเลยอะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอางงงเอาเพื่อนเร็วกูงงละนายผลจิ้งจอกดอก <laughs> เอาเปล่าผลเกิด <laughs> เขารู้แผนผมเขารู้แผนผมเนี่ยเขารู้สูตรเขารู้สูตรอ๋อน่าจะคุยกับคนในแชทนะฮะขอผลมาก่อลิง กำลังหลอกล่อคนมาฮะเร็วๆรีบมาเก็บนาเดี๋ยวคนอื่นเก็บก่อนนาผลหายากนะฮะผลคิดชิเหนเลยนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็ทำทรงจะมาเก็บให้ได้อะเราเป็นผู้เล่นใหม่ได้เลยครับมาเก็บเลยครับมาแล้วผู้เล่นใหม่มาแล้วผู้เล่นใหม่มาแล้วโอ้โหผู้เล่นใหม่เวล105ฮะ ระวังโดนแย่งนะคนมาเพียบเลย <laughs> นี่ผลเกิดผลเกิดอ้าวใช่ปะน่ะ เอาตีลิงให้หน่อยสิตีลิงให้หน่อยลิงตีผลลิงมันตีผล แล้ว ลิงมันตีผล ตีลิงให้หน่อย มันก็ยังเชื่ออยู่เนาะ เอาเราเคยทำแล้วโอ้โหเรียบร้อยแผนแตก แผนแตก มันจะเคยทำได้ไงวะผมว่าผมเป็นคนแรกนะที่สอนทริคเนี่ยสอนสูตรเนี่ยมันจะเคยทำได้ยังไงโธ่ โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับถือว่าหอมปากหอมคอพอสนุกสนานนะฮะ <laughs> โธ่คือหลังจากลงคลิปนั้นไปอ่ะมันมีคนไปทำตามเยอะมากนะฮะสูตรนี้ก็เลยไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่แล้วแต่ก็ยังมีคนเชื่อเยอะอยู่นะฮะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ